ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับที่เข้ามารับชมนะครับ มาพี่น้องออกกำลังกายด้วยกันครับ ออกกำลังกายด้วยกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาทักทายกันครับ ยามเย็นยามเย็นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาครับ เออเออเออ วันนี้เรามาคนเดียวนะครับ วันนี้เรามาคนเดียวครับผม ก็เลย เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ โอ้ยใจจะขาด ใจจะขาดครับ สวัสดีพี่จีนครับ มามามา มาปั่นเป็ดด้วยกันครับ โอ้ ทำไมครับ ปั่นเป็ดครับผม นี่ไงครับ อยู่กลางน้ำครับ นี่ สิวนกลับ นี่ครับเราจะวนกลับวนกลับวนกลับ เราจะวนนะฮะ กำลังอากาศดีครับผมมามามาครับ ปั่นอยู่คนเดียว สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม วันนี้ ตอนนี้เรากลับรถนะครับ เฮ้ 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 ทำทำงาน อ๋อครับผม สู้ๆนะครับเด้อสู้ๆเด้อเหตุงานก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะครับผมสู้ๆทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพูดอะไรเยอะอยู่เย่ตุกมากมากผมมาปั่นเป็ดอยู่อ่าสวนหลวงรอบเก่านี่มา คนหลายอยู่ครับกะกะบ่ค่อยหลายปานใดก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ ตอนนี้เราเราอยู่กลางน้ำนะครับอยู่โคกพระกับอยู่กทมคือแตกต่างกันแท้มันเป็นความรู้สึกอีกสองแบบนะครับอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือมีความสุขอยู่นี้ก็มีความสุขแต่ความสุขที่แท้จริงก็คืออยู่ต่างจังหวัดคือบ้านเกิดตัวเองอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะนี่คือความสุขอีหลีครับ นั่นคือความสุขที่แท้จริงนะครับที่ไหนอยู่มีความสุขเราก็อยู่ที่นั่นนะครับ ส่วนมากจะชอบอยู่ต่างจังหวัดบ้านนอกมากกว่าครับ ก็คือชอบอยู่บ้านนอกมากกว่า แต่เราก็ต้องมาทำงานเนาะ สวัสสวัสดีทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทำไมมันย้อนแสงวะ เมื่อกี้มันไม่ย้อนนะหรือว่าเราต้อง เอาทางนี้ดีกว่าค่อยไม่ย้อน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เออมาแล้วมาแล้ว มาทักทายกันครับผมไม่ได้มาที่นี่ห้าหกเดือนเลยครับพอดีมาออกกำลังกายที่พอดียิมปิดไงฟิตเนสปิดก็เลยมาที่นี่ครับ ครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับผม มาพี่น้อง มาปั่นคนเดียวครั้งแรกในชีวิตนะครับที่มาปั่นคนเดียวปกติก็จะมากับแม่นะครับตอนเป็นเด็กก็จะมากับแม่กับพี่นะครับ ตอนเป็นเด็ก เจ๊ดูบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศ ตอนนี้ อ่าสวัสดีเพื่อนนะครับ ตอนนี้เราแบบอากาศแบบอาการแบบ เหมือนเรานั่งเรือยอชต์ไปนะอาการแล้ว <laughs> เหมือนเรานั่งเรือยอชต์แบบกลางทะเลแบบจิบ น้ำส้มแบบ อันนี้ feel แบบนี้เลยตอนนี้ มากับใครมาคนเดียวครับใกล้บ่อยู่สยาม โอ้วันนี้ผมวิ่งมาประมาณทั้งวันนะวันนี้ไปจตุจักรไปสยามแล้วก็ไปโรงแรมแล้วก็ไปคอนโด แล้วก็มาออกกำลังกาย อันนี้วิ่งเอานะครับพูดเล่ล้อเล่ <laughs> ล้อเล่ แบบก็มาทักทายแฟนๆทุกท่านนะครับก็มาทักทายแฟนๆ ที่บอกว่าตกน้ำไม่ใช่ผมนะครับตกน้ำเป็นเงินของผมที่ตกน้ำไปนะครับ แล้วทุกคนอ่านแล้วจะตกใจว่าอะไรวะตกน้ำคนตกน้ำหรือเปล่าไม่ใช่ว่าผมเขียนหัวข้อแรงนะครับแต่ว่าตกน้ำก็คือ เงินสิบของผมจมน้ำไปครับก็เลยบอกว่าตกน้ำไม่ใช่ว่าคนตกน้ำนะครับก็ขออภัยอภัยทุกท่านนะครับเดี๋ยวทุกท่านคิดว่าคนตกน้ำนะครับเดี๋ยวตกตกใจไม่ใช่ว่าเขียนขอหัวข้อแรงแต่แต่ความเป็นจริงไม่ใช่ ให้ตังสิบบาทนะครับนี่เราจะมาให้ทุกแก้ให้ทุกคนมาเห็นไงแบบ อยากพาพี่น้องมาเที่ยวเนาะก็เลยพามาเที่ยวเนาะอากาศกำลังดีครับเนี่ยอยู่คนเดียวมาคนเดียวครับ ตามภาษาคนยังไม่มีเจ้าของครับ เคยมีแต่ก็ไม่มีแล้ว ตอนนี้คนไม่มีเจ้าของก็อยู่คนเดียวนี่แหละครับสบายใจ อยากทำอะไรก็ทำ แต่ถ้ามีก็ดีนะครับ <laughs> มาครับทุกคนมาเราจะพาทุกคนไปไกลๆเอาจริงเลยนะปั่นไปจริงเลยนะ ปั่นแล้ว เราจะปั่นแรงนะครับเพื่อออกกำลังกายตอนเย็น สวัสดีครับ ไปครับแต่ว่าทุกข้างหน้าคนเยอะแต่ผมอยากไลฟ์สดคุยกับแฟนๆไงถ้าปั่นไปแบบ ปั่นไปชุไปใกล้ๆคนอื่นมันก็แบบอันนี้ก็ก็แบบอยู่แบบ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับมาทักทายกันครับผมเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะ อันนี้ อันนี้ก็คือเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับมันเป็นนั่งนานแล้ว เราก็จะมาปั่นเรือกันนะครับ มื้อนี้ก็ มาทักทายกันครับพี่น้องมาทักทายกันนะครับ น้ำหนักขึ้นสี่กิโลครับเมื่อกี้ไปออกกำลังกายมาแต่ก็ มาปั่นเรือมาปั่นเรือก่อนครับมาปั่นเรือก่อนยังสิเมื่อเนาะครับค่อยกลับ เรามาปั่นเรือนะครับแล้วก็ปั่นเรือแต่ผมตอนนี้ผมอยู่กลางนะ ตอนนี้ผมอยู่กลาง นั่นแหละแล้วก็อยู่ประมาณ feel นี้แหละ ขอบคุณอ่า ผมขอกราบขอบคุณไปทางพี่กองทัพพีคนะครับ หน้ากากนี่ใส่ดีมากเลยนะครับหน้าหน้ากาก กองทัพพีคนะครับของพี่พีคดาราช่องสามนะครับเป็นพระเอก เล่นคู่กับพี่ เบลล่านะครับกำลังถ่าย นะครับนี่นี่ใส่ดีมากเลยก็ได้ใส่ให้ดู หลายคนถามมานะครับเพราะว่ามันใส่ดีจริงๆอันนี้เขาไม่ได้ขายนะครับเขาแจกแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้พี่เขาไม่ได้ขายนะครับย้ำว่าพี่เขาไม่ได้ขายแต่ทำแจก เอฟ ซี นะครับสกรีนนะครับสกรีนว่ากองทัพพีคนะครับ อันนี้ใส่ดีมากเลยครับไม่ได้ขายครับย้ำว่าไม่ได้ขายไม่ได้โฆษณาขายนะครับแต่มาบอกต่อว่ามันใช้ดีมากเลยครับมันนุ่มผ้านุ่มครับ แล้วก็ใส่ ดีมากรัดแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ที่ไหนทำไม สถานที่คุ้นๆ ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ อ๋อ สวนหลวงรเก้าครับผมอยู่ที่สวนหลวงรเก้าสวัสดีคุณสายฝนด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะครับฝากติดตามช่องทาง YouTube ด้วยครับลาเชนบ้านนนฮี Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่คุณจะไม่พลาดสิ่งคลิปดีๆนะครับอันนี้พูดเสียงดังมากเลยนะครับเพราะว่าเราก็แบบอันนี้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันอยู่กลางน้ำนะครับว่าเราสบายมากนะครับ เพราะว่าอีกแป๊บนึงเราก็จะกลับแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมืด ตอนนี้ใครอยู่ที่ไหนบ้างครับอากาศเป็นยังไงมาพูดคุยกันได้เราอยู่เหมือนครอบครัวนะครับมีอะไรถามกันได้มีอะไรพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้หกโมงแล้วครับผมจะขึ้นฝั่งแล้วนะครับจะขึ้นฝั่ง ผมจะผมจะขึ้นฝั่งเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องหยุดนะครับ โอ้ตาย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  ตอนนี้เรามาอยู่ใกล้เอ่อ ขอบกลางมากเลยนะครับกลัวมากเลย ตอนนี้กลัวมากเลย ตอนนี้เรากลัวมากเลยครับ ตอนนี้เรากลัวมากเลย ขอบคุณเทพเจ้านะครับที่ช่วยผม ตอนนี้ขอบ ตอนนี้ขอบคุณเทพเจ้ามากเลยนะครับที่ช่วย <laughs> ผมเกือบลงไปกลางอ่าน้ำพุนะครับ <laughs> ผมเกือบ <laughs> จะให้ดูทุกคนจะให้ดู ผมผมเกือบเข้าไปตรงกลางนะครับ ผมกลัวมากเลย เมื่อกี้นะครับ มันมันชนเกือบเข้าไปตรงนู้นอ่ะ พคาแต่คุยไม่ได้มองว่าตัวเองปั่นมาถึงไหนแล้ว มันเกือบเข้าไปตรงกลางครับพี่พี่น้อง เกือบตายพี่น้อง เกือบไฟดูดตาย เกือบไฟดูดตายพี่น้อง <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม ไม่น่าเชื่อหล่อขนาดนี้ยังไม่มีแฟน อ๋อ ตอนนี้ยังไม่มีแฟนครับผม แต่ถ้ามีก็ดีนะ ก็อยู่อยู่ไปตามภาษา ของคนโสดนี่แหละ สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีน้องแอนนะครับ มาปั่นเรือกันครับผมเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ นะครับ นี่บรรยากาศของเราเราจะขึ้นฝั่งแล้วนะ จะขึ้นฝั่งเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวให้วนก่อนวนจักตาก่อน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนวนนะครับ ยั่วมากเลยกับน้ำเนี่ย แล้วจะโค้งรถให้ดูนะครับ จะโค้งรถก่อน จะโค้งรถพี่น้อง จะโค้งรถ จะให้เห็นวิวนำนะครับ จะโค้งรถถ้าก่อนยังขึ้นฝั่ง โค้งกับอ้าไป ไป อันนี้เราโค้งรถนะครับ เราโค้งรถ เออ ให้ทุกคนเห็นวิวไง มันจะได้แบบ รู้ว่ามันมันอากาศดีไหม โค้งไปนะครับ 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 แล้วก็โค้ง แล้วก็โค้งนะครับ แล้วก็โค้ง แล้วก็โค้ง แล้วก็กลับนะครับ แล้วก็เราก็จะกลับ แล้วเราก็จะกลับ ฝั่งนะครับ วันนี้เราก็จะกลับฝั่งแล้วนะครับขอปิดปิดหน้ากากนะครับ ขอปิดหน้ากากแล้วก็ แล้วแล้วเราก็จะขึ้นฝั่งนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับผม แล้วก็ สบายสบายเดี๋ยวเจอกัน แล้ววันนี้ก็มามาไลฟ์ให้ทุกคนดูนะเห็นไหมวิววิวข้างหลังสวยมากเลย แบบอากาศดีดีที่ไหนไม่มีเลย ดีแบบ my god <laughs> ตอนนี้เหมือน feel ตัวเองนั่งอยู่กลางเรือยอชต์แล้วก็ จิบน้ำส้มไปแล้วก็แบบ อากาศดีเพราะว่าลมแรงมากแล้วก็วิวกำลังสวยครับ ก็ถ้าใครแวะมาแถวสวนหลวงรเก้าก็ เชิญชวนนะครับ ให้ทุกคนมา มาออกกำลังกายได้มีสถานที่ต่างๆ นั่งเล่นมาปูเสื่อปูสาดมานอนเล่นได้หมดนะครับ แล้วก็วิวสวยมากแล้วก็แบบทำให้ อากาศดีมากครับผม แล้วก็ฝากฝากทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ใครมาแถวนี้ก็แวะมาได้สวนหลวงรเก้านะครับ ผมมาประทับใจมากเลยประมาณหกเดือนแล้วที่ผมไม่ได้มานี่ก็ ย้ำอีกทีขอบคุณพี่กองทัพพีคพระเอกช่องสามนะครับ ที่มอบอันนี้ให้นะครับไซส์ดีมากนะครับเขาไม่ได้ขายนะครับ ไม่ได้มา ขายนะครับ แต่จะมาบอกว่าใช้ดีจริงๆกองทัพพีคนะครับ แจกแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้เราก็จะขอตัวลานะครับแต่ก็ยังไงก็ฝากดูเนื้อฝากตัวดูแลสุขภาพกันนำเด้อพี่น้องเพื่อกันเบิ่งสุขภาพกันนะครับ มื้อนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จแหละครับ มากลางน้ำได้เนาะปกติผมจะไม่มานั่งเล่นคนเดียวนะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววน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 ฝั่ง เพราะว่าจะขึ้นฝั่งแล้ว เพราะว่าสิไปกินข้าวเนาะหิวข้าว วันนี้เรามาวิ่งประมาณสองชั่วโมงนะครับแต่ยังไม่ไลฟ์สดเพราะว่าเพิ่งไลฟ์สดก็คือ แลนแล้วนะครับถ้าแลนเป็นไล่ไปมันก็สิ พี่น้องเห็นก็สิตาลายนะครับมันก็สิ มันก็สิยางพี่น้องก็ต้องเข้าใจ feel ว่าคนแลนล่ะสมมุติเขาสิมาไลฟ์สดมันก็สิ มันก็สิแบบเลยทุกคนเห็นก็สิไล่ตาวิ่งนะครับเราก็เลยตัดสินใจอ่ะ วิ่งเสร็จแล้วก็มาไลฟ์แล้วก็มาลงเรือให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศแล้วก็มาคุยกับแฟนๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมาคุยกับพี่ ลมเย็นไหมเย็นครับผม วิวสวยคนก็รอขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณครับ ปากหวานเนาะ ทำไมปากหวานเช่นนี้บรรยากาศดีจังดีครับผมตอนนี้ดีมากเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูอีกเดี๋ยวเดี๋ยวจะวนอีกรอบจะขึ้นฝั่งนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอวนอีกรอบหนึ่งก่อน เราจะขึ้นฝั่งแล้ว ตอนนี้คนกำลังขึ้นฝั่งเยอะมากเห็นไหมนะเรือที่มันเยอะๆคนกำลังขึ้นฝั่งนะครับนี่คนกำลังขึ้นฝั่ง นี่แหละครับฝั่งที่จะไปขึ้นแต่จะวนให้ทุกคนเห็นบรรยากาศแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์นะครับว่ามันสวยไหมแต่ว่าตอนนี้มันสวยมากนะครับแต่ถ้ามันมืดกว่านี้มันก็จะสวยแต่แต่ผมจะกลับก่อนครับเพราะว่า เราต้องกลับนะครับเพราะว่าเห็นไหม คือวนให้ดูบรรยากาศนะครับดูวิวว่ามันจะสวยแค่ไหนทุกคนดูเอาเองเลยนะครับผมถ้าใครมีโอกาสผ่านมาแถวสวนหลวงรเก้ามาแวะเข้าได้นะครับเพราะว่าสวยมากแล้วก็ที่ออกกำลังกายเยอะแล้วก็ ต้นไม้ที่พักที่ปูเสื่อปูสาดมีหมดร้านคงร้านค้าสะดวกสบายห้องน้ำมีครบถ้าใครอยากมาปั่นเรือปั่นอะไรก็มาได้นะครับมีเรือมีเป็ดมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันแบบ แบบถ้าใครเครียดมาที่นี่มันจะมีความสุขมากเลยนะครับเพราะว่า อากาศดีแล้วก็แบบร่มเย็นมีแต่สัตว์เยอะมากเลยพวกแบบสัตว์ที่ธรรมชาติที่มันขึ้นตามต้นไม้เยอะมากเลยครับทุกคนครับวันนี้เราก็จะขึ้นฝั่งแล้วนะครับ สิขึ้นฝั่งแล้วได้ครับขอปิดหน้ากากเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิ ขอตัวลาไปก่อนแต่หัวใจของอ้ายยังเป็นห่วงคิดถึงน้องนางมาอยู่ทางใดน้อเจ้าไปอยู่ทางใดกันน้อเป็นผู้ใดน้อ <laughs> เพราะว่าพี่น้องม่วน ไปขึ้นฝั่งกันเลยขึ้นฝั่งกันเลยเราจะขึ้นฝั่งแล้วเราจะปั่นขึ้นฝั่งแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับสวัสดีท่านเราปั่นไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทุกคนเห็นว่าจะขึ้นฝั่งนะ เดี๋ยวจะให้จะให้เห็น มันขึ้นฝั่งแล้วครับ ขึ้นฝั่งฝั่งฝั่ง ไปฝั่งแล้วก็ไปฝั่ง ขึ้นฝั่งกันเร็ว เด็กดีเอ้ย เด็กดีขึ้นฝั่งกันเร็ว ฝั่งฝั่งฝั่ง ขึ้นฝั่งกันเร็วทีนี้ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิขอลาตัวไปก่อนก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ทางช่อง YouTube ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับลาเชนบ้านนนฮี Channel นะครับ ดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ด้วยครับ เพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ เด้อที่เข้ามาเบิ่งกันขอบคุณครับ รักษาสุขภาพกันด้วยครับ เด้อบายรักๆไปเลยครับ จุ๊บๆ